ที่ดินอยู่ใกล้ตลาดห้วยสักที่ดินมันจะหน้ากว้างติดถนนครับตรงด้านหลังจะเป็นสวนข้าวโพดนะครับที่ตรงนี้เป็นที่สวนครับมีรั้วแล้วสามด้านครับเหลือแค่ด้านหลังด้านเดียวครับมีเนื้อที่สองงานเป๊ะเลยครับด้านหน้าเป็นถนนสาธารณประโยชน์ครับเป็นถนนดำเอ๊ะไม่แน่ใจว่าต้นอะไรครับอันนี้ป่อตั้งราคาไว้แต่ใดก็
แล้วตั้งล้านสองเนี่ย
ล้านสองเดี๋ยวนี้เหลือ
เดี๋ยวนี้ต่อรถลงมาเหลือล้านเอ็ดนี่แก
เหลือล้านเอสเนาะ
ล้านเอ็ดเราก็โอนให้
อ๋อรวมโอนให้ตัวเอง สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินครับที่ดินสองงานพอดีเป๊ะเลยครับ ที่อยู่เลยตลาดห้วยสักมาประมาณ นี่ครับพอมาถึงตรงนี้ครับเข้าตรงซอยห้าตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับถึงแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินครับที่ดินอยู่ ใกล้ตลาดห้วยสักครับที่ดินเลขโฉนด ห้าหกสี่ห้าแปดครับที่ตรงนี้อยู่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับจังหวัดเชียงรายตำบลห้วยสัก ที่สองร้อยตารางวาครับ ที่ดินมันจะหน้ากว้างติดถนนครับ ซ้ายขวา มีชาวบ้านอยู่ครับ ตรงด้านหลังจะเป็นสวนข้าวโพดนะครับ ที่ตรงนี้เป็นที่สวนครับ มีรั้วแล้วสามด้านครับเหลือแค่ด้านหลังด้านเดียวครับ นี่ครับตรงที่ ตัดหญ้าเนี่ยครับ มีเนื้อที่สองงานเป๊ะเลยครับ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณประโยชน์ครับเป็นถนนดำ เป็นสวนผสมนะครับ ตรงนี้เป็น เอ๊ะไม่แน่ใจว่าต้นอะไรครับ มีต้นกล้วย ไฟฟ้าน้ำประปาครบครับ ป่อนี่ต้นอย่างบ่ เนี่ย
ไปอ่ะ
อ๋อ ต้นมะไฟครับ ตรงนี้ ต้นมะไฟ ไฟสีม่วงนะ ตรงที่มีต้นมะนาวครับ มะนาวมะม่วงต้นกล้วย มะไฟ มะพร้าวน้ำหอม อันนี้ป่อตั้งราคาไว้แต่ใดก็
แล้วตั้ง ล้านสองเนี่ย
ล้านสอง เดี๋ยวนี้เหลือ
โตลดลงมาเหลือล้านเอ็ดนี่ครับ
เหลือล้านเอสเนาะ
เอ็ดแล้วก็โอนเฮ้อ
อ๋อ รวมโอนให้ตัวเอง
เออ
ที่ติดถนนดำครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสน รวมโอนครับ โอเค ติดถนนดำเลยครับ เข้าจากถนน ตรงนั้นมานิดเดียวครับ ประมาณ หกสิบเมตรครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ